มาแล้วครับวันนี้เปิดบิลแรกของเราเป็นโซฟาครับ สองชุด โซฟาปรับนอนได้ทั้งสองชุดครับชุดนี้ ตัวข้างหลังจะปรับนอนได้ สวยงามครับเป็นผ้าครับตัวนี้ อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็นี่ครับ กำลังจะขนขึ้นรถ เป็นวิธีการขนขึ้นรถไปส่งลูกค้า ทีมขนส่งเรามีแต่มืออาชีพครับ ของไม่ว่าจะแย่ขนาดไหนก็สามารถขึ้นได้ครับ นี่ครับโดยวิธีการขึ้น นี่แต่ระดับมืออาชีพทั้งนั้น ของคนออกมามีตัวไหนนี่คือรู้เลยครับว่าจะจัดขึ้นรถแบบไหน แต่ละคน เป็นโซฟา สองชุดครับบิลแรกของวันนี้ นี่ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจด้วยนะครับร้านนนตุมเฟอร์นิเจอร์ทั้งสามสาขา